ชาวราศีมีนในช่วงนี้ดวงเกณฑ์ชะตาเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวโหรเอกจะใช้ไพ่อี้จิงในการเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้มาแล้วครับกับชาวราศีมีนนะครับซึ่งได้ไพ่หมายเลข8นะครับ Unity นั่นเองนะครับมีพลังทั้งหมดถึง 5 เลยนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากใบหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้สำหรับชาวราศีมีนแสดงความยินดีด้วยครับคุณกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้เงินได้ทองเข้ามานะครับแม้กระทั่งนะครับในเรื่องของความรักเองคุณมีความเป็นหนึ่งเดียวกับคู่รักของคุณนะครับเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องในบ้านหรือนอกบ้านคุณเป็นหนึ่งเดียวคุณเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเป็นช่วงแห่งความสุขของคุณนั่นเองนะครับในเรื่องของการงานแล้วเรียกว่าคุณมีทีมงานที่ดีและทำให้คุณไปสู่จุดหมายได้เป็นอย่างดีเพราะนั้นรีบลุยเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนคุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในช่วงนี้มากๆเลยนะครับในคัมภีร์อี้จิงนะครับสำหรับชาวราศีมีนในไพ่ใบนี้กล่าวไว้ว่านะครับเสียงยินดีกึกก้องบ่งบอกถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีมจะมีความสำราญใจในความสัมพันธ์อันกลมกลืนอันดีกับคนอื่นและจะประสบความสำเร็จในการร่วมมือกันกับผู้ร่วมงานที่ใกล้ชิดทั้งหลายคุณจะชื่นใจและปิติยินดีเพลิดเพลินจำเริญใจดังนั้นจงหันไปหาผู้ที่สูงส่งกว่ารวมทั้งเพื่อนๆทั้งหลายด้วยเพื่อขอรับคำแนะนำที่ดีๆปฏิบัติตามข้อแนะนำของเขาเหล่านั้นหากต้องการจะให้ชีวิตยิ่งดียิ่งขึ้นไปการจับมือและทำให้เกิดความสำเร็จการทำงานเป็นทีมในระดับสูงจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีผู้เล่นที่เหมาะสมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้โดยสรุปแล้วให้ยึดมั่นในหลักการของตนเองทำงานเป็นทีมจงเต็มใจที่จะทำตามความปรารถนาของกลุ่มของเพื่อนของทีมของคุณจงเลือกคบเพื่อนด้วยความระมัดระวังหาคนที่เต็มใจและมีแนวคิดเดียวกันที่จะมาร่วมกันจะทำให้ในช่วงนี้ของคุณนั้นประสบความสำเร็จอย่างงดงามแน่นอนครับสำหรับชาวราศีมีนครับคุณเคยคิดไหมครับว่าเวลาคุณหาฤกษ์ยามงามดีทั้งหลายแหล่คุณแน่ใจเหรอครับว่าคุณได้ฤกษ์งามยามดีที่แท้จริงแล้วเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนนี้จะดีไหมครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีปฏิทินที่เป็นปฏิทินเฉพาะตัวของคุณเองนะครับในการที่จะดูฤกษ์ยามได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากนะครับดังนั้นนะครับเรามีสิ่งที่แก้ปัญหาให้กับคุณได้ด้วยการใช้เพียงปฏิทินฤกษ์งามยามดีของโหรเอกเท่านั้นนะครับคุณจะสามารถที่จะเห็นวันที่เป็นมงคลและวันที่ไม่เป็นมงคลสแกนง่ายดูง่ายและใช้ง่ายที่สุดเลยนะครับ ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับแล้วในอีก 24 ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ